ครับ
ก็แต่สำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยการทำธุรกิจให้ success เนี่ยจริงๆแล้วยากมากๆนะครับมันมีอุปสรรคมันมีสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เนี่ยรอบด้านหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการตลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ product ใช่ไหมเรื่องสินค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนการบริหารคนอ่าอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินต้องรู้จักงบการเงินต้องบริหารการเงินอ่าอะไรเงี้ยครับหลายเรื่องมากๆนะครับก็
อืม อืม
<coughs> อย่างกระนั้นเลยนะครับแม้แต่กระทั่งนะครับเอ่ออาจารย์นิเวศนะครับดร.นิเวศนะครับก็
อืม
ก็วันนึงเนี่ยที่เอ่อเลิกกิจเอ่อไม่ใช่ถูกออกมาจากงานที่ทำอ่ะเมื่อเมื่อปี สี่สิบ นะครับก็ยังมาทำธุรกิจของตัวเองนะครับแล้วก็แน่นอนครับเหมือนคนทั่วๆไปนะครับว่าธุรกิจแรกๆเนี่ยก็ล้มเหลวนะครับ
อา ครับ อา
ก็เจ๊งอ่ะว่าง่ายๆนะครับว่าอาจารย์ก็ให้สัมภาษณ์บ่อยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับว่าแม้แต่คนที่เก่งๆเนี่ยจบด็อกเตอร์เนี่ยนะครับทำธุรกิจเองเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะการันตีว่าจะ success นะครับ
อืม
นี่คือเหตุผลว่า
พูดถึง ถึงธุรกิจแรก ๆ นะ อืม
เออธุรกิจแรกๆถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
คือมันต้องผ่านเขาเรียกว่า learning curve เนาะคือผ่านการเรียนรู้อ่ะผ่านผ่านประสบการณ์อ่ะว่าอ๋อมันต้องมันมีเจ๊งท่านี้พอเราเรียนท่าที่หนึ่งปุ๊บเดี๋ยวจะเจอเจ๊งท่าที่สองอ่าพอเจอท่าที่สองปุ๊บเจ๊งปุ๊บอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอท่าที่สามต่ออะไรอย่างเงี้ยครับต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ
อืม อืมอืม อาใช่ อืม
<coughs> และนี่แหละคือบทบทพิสูจน์นะครับว่าการทำธุรกิจเองเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขจากกรมพัฒนาธุรกิจนะครับก็บ่งบอกให้เห็นชัดเจนนะครับว่า <coughs> ภายในสามปีนี้นะครับมีคนยกเลิกเลิกทำธุรกิจเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ
อื้อฮือ อืมอืม
นี่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าง่ายๆคือเลิกทำธุรกิจก็คือเจ๊งอ่ะถูกไหมครับ
อืม
นะครับก็เป็นตัวเลขที่มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเออมันยากจริงๆนะครับโอเคและนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับอาจารย์นิเวศ
อืม คือตรง เนี้ย ผม ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงก่อนจะพูดถึงอาจารย์นิเวศนะ
อืม
คือผมว่าส่วนหนึ่งอะที่ผมกับพี่ละกัน
โอเค อืม
สุดท้ายสามารถทำธุรกิจแล้วธุรกิจมันรันมาได้เป็นสิบปีเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรา
ครับ
เราเริ่มกันตั้งแต่เด็กๆนะ ถูกไหม
เออใช่ๆๆถูกต้อง
เออเพราะว่าคือเรา เราเริ่มตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม มันก็ล้มตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งตอนเด็กๆอ่ะมันยังไม่มีเงินให้ล้มมากไง แล้วมันก็ยังหาเงินเพิ่มได้นะฮะ
ใช่
แต่
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเริ่มทำธุรกิจสมมุติว่าอายุสามสิบกว่า แล้วเรามีลูกมีครอบครัวแล้วเราผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ ผ่อนบ้านอยู่เดือน สองหมื่น ผ่อนรถอยู่เดือน หมื่นห้า อะไรเงี้ย มีฟิกคอร์สอยู่เดือนละเนี่ย
อืมๆ
สามสี่หมื่น แล้วก็มีเงินเดือนอยู่ณปัจจุบันสมมุติว่าแสนนึงเลยอะ
อือๆๆ
หมายความว่าถ้าเราจะไปทำธุรกิจเนี่ย เราก็ต้องทำให้มันเยอะกว่าเงินเดือนเราบวกกับไอ้ ไอ้หนี้เหล่านั้นอีกอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าผิดพลาดล้มขึ้นมาทีนึง
อืม
มันก็เป็นเรื่องใหญ่ ใช่ไหมแล้วก็แล้วจะกลับไปทำงานอีกผ่านไปห้าปีก็หางานยากขึ้นอีก
อืมใช่ อืม
แล้ว แล้วยิ่งถ้าคนอายุเยอะๆ อายุแบบห้าสิบหกสิบแล้วอย่างเงี้ย อ่ะ อยากจะเกษียณใช่ไหม แล้วคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมาอยู่บ้านจะทำอะไร เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ ทำ เอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจ เดี๋ยว เอ่อ ผิดพลาดขึ้นมา เงินที่จะเก็บไว้ตอนเกษียณหายไปรวยเลยนะฮะ
ใช่ๆเรียกได้ว่า
อ่า ดังนั้นเนี่ยก็ อันเนี้ยพี่ภาคก็เลยเหมือน เหมือนเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาว่า ถ้าเราเนี่ยมีความฝันที่อยากจะทำธุรกิจ เราจะทำได้ดีอยู่แล้ว
อืม
หรือเรากำลังจะอยากทำเนี่ย อันนี้อยากจะชวนมา
อืม
มามองการลงทุนแบบ วี ไอ เพราะว่าแนวคิดเนี่ย ก็คือเราเป็นหุ้นส่วนของธุรกิจ แต่เป็นธุรกิจที่มั่น
ใช
firm แล้ว
อืม
พิสูจน์ตัวมาแล้ว
ใช่
ดังอยู่แล้ว เราใช้กินของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า โอเคอ่ะกลับไปที่
ใช่เลยครับเบิร์ตขอบคุณมากครับ อาโอเค
ครับผม กลับที่
อา ครับ ก็อย่างที่บอกแหละว่า <clears throat> เนี่ยคือเหตุผลแหละที่ตอนที่อาจารย์นิเวศน์เนี่ยทำธุรกิจเองนะครับก็
อืม
ก็ล้มเหลว อา ใช้คำนี้เลยนะครับ แล้วก็ <clears throat> สุดท้ายเนี่ยก็มาเลือกลงทุนนะครับกับ
อืม
เอ่อ ซี พี ออล หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะครับ <clears throat> ทีนี้สิ่งที่อยากจะบอกต่อเนี่ยจะบอกแบบนี้
อืม
<clears throat> อยากให้เราลองนึกภาพตามดูนะครับว่า <clears throat> พี่เชื่อว่า เวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ย เราเนี่ยก็คงไม่ได้อยากทำธุรกิจนั้นน่ะจนวันตายถูกปะ ความหมายคือเราไม่อยากจะ action น่ะจนวันที่เราตาย แต่เราอยากจะแบบมีใครเก่งๆ
เออ
มีลูกน้องเก่งๆ มีผู้บริหารเก่งๆอ่ะมาบริหารธุรกิจให้เรา จริงไหม อา
อืม มีหรือบางคนก็จะแบบจะส่งต่อให้ลูกช่วยดูหน่อยเหอะ
อา ใช่ แต่คำถามคือ
<chuckles>
คำถามแรกที่ต้องถามเลย ลูกอ่ะอยากทำธุรกิจเราไหม
อืม
อา ถูกเปล่า นี่ต้องถามนะ ยุคนี้ต้องถามนะ <clears throat> เพราะเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขามีความคิดของตัวเองสูงมาก
ใช่
ถูกไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากรับต่อ
อืม
รับช่วงต่อธุรกิจเราก็ได้นะครับ เพราะเขาต้องมาแบบเหนื่อยในการบริหาร
อืม
เหนื่อยมาการทำนู่นทำนี่นะครับ เด็กยุคนี้อาจจะชอบการเป็นอะไร ยูทูบเบอร์มากกว่าก็ได้ ถูกเปล่า
เออ
อา
ใช่
นะครับ
อืม
เรื่องที่สองนะครับ <clears throat> นอกเหนือจากการที่ว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่อยากทำธุรกิจเราแล้ว เราแล้วนะครับ คำถามที่สองก็คือเราเนี่ยมั่นใจได้ยังไงว่าลูกเราเนี่ยนะครับ มันจะไม่ทำลายธุรกิจของเรา
อืม อืม
ถูกเปล่า แต่กระนั้นเลยสุดท้ายเนี่ยเราย่อมอยากได้คนเก่งๆ
อืม
มืออาชีพเป็นผู้บริหารมืออาชีพเนี่ยมาบริหารธุรกิจให้เราอยู่ดี นะ ในในท้ายที่สุดนะครับ
อืม
ประมาณนี้ <clears throat> ดังนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีไหนที่เป็น shortcut หรือเป็นขั้น เขาเรียกไง เอ่อ เป็นทางลัดอะที่เราจะสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม
จู่ๆปุ๊บวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจที่ firm เลย คือแบบเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่งเลย
อืม
อ่า ล้มยากอ่า
อืม
ตายยากแล้วส่งต่อให้ลูกอ่ะ
อืม
ลูกก็ไม่ต้องมีความรู้มากนะในการบริหารธุรกิจด้วย ถูกไหม อ่า
อืม
นี่แหละครับคือวิธีที่สั้นที่สุดแล้ว
อืม
ง่ายที่สุดแล้ว ที่คุณเนี่ยจะสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนแบบเป็นหลักหลายแสน เป็นหลักหลายล้าน
อืม
<coughs> คุณสามารถลงทุนด้วยขั้นต่ำนะ แค่หนึ่งร้อยหุ้นเท่านั้น อ่าแค่หนึ่งร้อยหุ้นเท่านั้น
อ่า
ซึ่งสมมติถ้าหุ้นมีมูลค่าหุ้นละห้าบาทละกัน อ่าเท่ากับว่าเงินลงทุนนะขั้นต่ำเลยเนี่ยที่คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ก็คือแค่แบบห้าร้อยบาทอ่ะ
อืม ร้อย
เออ
<chuckles>
แบบถูกมากเลยอ่ะ
อืม
นะครับ
อืมอืมอืม
นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของหุ้นนะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมอ่ะเราคือ สิ่งที่ วี ไอ คิดคือเราอ่ะอยากจะลงทุนในกิจการที่ดีที่มั่นคง